ระวังไข้เลือดออกในผู้ป่วยติดเตียงค่ะ ค่ะช่วงนี้นะคะเป็นฤดูฝนค่ะ เป็นฤดูกาลของการระบาดของโรคไข้เลือดออกนะคะ เนื่องจากปริมาณยุงลายซึ่งเป็นตัวแพร่เชื้อนะคะ มีจำนวนมากกว่าฤดูอื่นๆค่ะ เพราะมีน้ำขังนะคะ มีแหล่งเพาะพันธุ์ยุงจำนวนมากค่ะ ซึ่งทำให้ทุกคนนะคะ มีโอกาสถูกยุงลายกัดได้ค่ะ และเสี่ยงป่วยเป็นโรคไข้เลือดออกได้เท่ากันนะคะ ในกลุ่มผู้สูงอายุค่ะ ผู้ป่วยติดเตียงนะคะ ก็เป็นกลุ่มเสี่ยงที่อันตรายมากๆค่ะ เป็นกลุ่มที่มีแนวโน้มของการติดเชื้อไข้เลือดออกเพิ่มขึ้นนะคะ กลุ่มของผู้สูงอายุนะคะ ส่วนใหญ่ค่ะจะเป็นการติดเชื้อซ้ำนะคะ อาการมักจะรุนแรงกว่าวัยอื่นๆค่ะ โดยเฉพาะนะคะในผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวค่ะ เช่นความดันนะคะ เบาหวานค่ะ โรคหัวใจนะคะ จะทำให้มีภาวะแทรกซ้อนตามมาได้อย่างง่ายๆค่ะ เช่นจะเกิดตับวายนะคะ ไตวายได้ค่ะ ดังนั้นค่ะ การป้องกันโรคไข้เลือดออกในผู้ป่วยติดเตียงนะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยค่ะ เพื่อลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นค่ะ การดูแลการป้องกันอย่างเข้มงวดนะคะ จะช่วยลดโอกาสเป็นไข้เลือดออกได้ค่ะ สำหรับในผู้ป่วยติดเตียงนะคะ ในบางรายค่ะ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะคะ สื่อสารไม่ได้บอกอาการเราไม่ได้นะคะ ถ้าหากเราไม่ได้ป้องกันนะคะ และไม่รู้วิธีสังเกตอาการค่ะ หรือไม่รู้สัญญาณบ่งชี้ของการป่วยเป็นไข้เลือดออกนะคะ ก็จะส่งผลให้เกิดภาวะแทรกซ้อนมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะสำหรับอาการที่ต้องสังเกตนะคะ หนึ่งนะคะ อาการไข้สูงเฉียบพลันค่ะ เกิน สามสิบแปด องศาเซลเซียสนะคะ ประมาณ สองถึงเจ็ด วันค่ะ สองนะคะ จะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนเบื่ออาหารค่ะ สามนะคะ หน้าแดงนะคะ อาจพบจ้ำเลือดหรือจุดเลือดออกสีแดงเล็กๆตามผิวหนังค่ะ หรือบางรายนะคะจะมีเลือดออกบริเวณอื่นๆนะคะ อย่างเช่นเลือดกำเดาไหลค่ะ มีเลือดออกตามไรฟันนะคะ บางครั้งอุจจาระปัสสาวะก็จะมีเลือดปนออกมาได้ค่ะ สี่นะคะ จะมีอาการปวดท้องค่ะ บางรายค่ะจะปวดท้องรุนแรงนะคะ กดเจ็บชายโครงด้านขวาค่ะ ห้านะคะ ในรายที่มีอาการรุนแรงค่ะ หลังจากมีไข้มาแล้วหลายวันนะคะ ผู้ป่วยจะมีภาวะการไหลเวียนล้มเหลวค่ะ หรือภาวะช็อกนั่นเองค่ะ และเข้าสู่ระยะที่เรียกว่ากลุ่มอาการไข้เลือดออกค่ะ อาการช็อกนะคะ จะมีอาการกระสับกระส่ายค่ะ ปลายมือปลายเท้าเย็นนะคะ ปัสสาวะออกน้อยค่ะ ไข้ลดลงอย่างรวดเร็วนะคะ ความดันโลหิตต่ำ วัดชีพจรไม่ได้นะคะ สำหรับผู้ป่วยที่ไม่มีภาวะช็อกค่ะ หลังจากมีไข้สูง สองถึงเจ็ด วันแล้วนะคะ ไข้ก็จะเริ่มลดลงค่ะ ระบบการไหลเวียนค่ะ เริ่มเข้าสู่ภาวะปกติค่ะ ความดันโลหิตชีพจรก็จะคงที่นะคะ เมื่อผ่านไป สองถึงสาม วันนะคะ ก็จะเข้าสู่ระยะที่หายเป็นปกติค่ะ ผู้ป่วยจะมีอาการดีขึ้นนะคะ ไข้ลดลงและเริ่มรับประทานอาหารได้ค่ะ อาการปวดท้องก็จะดีขึ้นนะคะ ระยะนี้ค่ะ อาการผื่นแดงนะคะ คันตามฝ่ามือฝ่าเท้า ก็จะหายไปเองได้ภายในหนึ่งสัปดาห์ค่ะ ดังนั้นนะคะ ผู้ดูแลค่ะจะต้องสังเกตอาการเจ็บป่วยในผู้ป่วยติดเตียงนะคะ เพื่อเฝ้าระวังค่ะ ประเมินอาการนะคะ ถ้าหากมีไข้สูง ก็ไม่ควรจะซื้อยามารับประทานเองค่ะ ต้องรีบพาผู้ป่วยไปพบแพทย์นะคะ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีการระบาดของไข้เลือดออกค่ะ ยิ่งผู้ป่วยติดเตียงค่ะ ถ้าหากมีไข้สูงโดยที่ไม่ทราบสาเหตุนะคะ ก็ต้องพาผู้ป่วยไปพบแพทย์ค่ะ เพื่อรับการตรวจวินิจฉัยหาสาเหตุของไข้นะคะ แต่ทั้งนี้นะคะ ทุกบ้านทุกครอบครัวค่ะ ต้องช่วยกันนะคะ ป้องกันโรคค่ะ ต้องดูแลบ้านเรือนของเรานะคะ ไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายค่ะ โดยยึดหลัก สาม เก็บป้องกันโรคค่ะ นั่นก็คือ หนึ่งนะคะ เก็บบ้านให้สะอาดนะคะ ไม่มีมุมอับทึบค่ะ เป็นที่เกาะพักของยุงนะคะ สองนะคะ เก็บขยะ เศษขยะนะคะ ไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงค่ะ สามนะคะ เก็บน้ำค่ะ ภาชนะใส่น้ำนะคะ ต้องปิดฝาให้มิดชิดค่ะ ป้องกันไม่ให้ยุงลายวางไข่นะคะ โดยเฉพาะภาชนะที่มีน้ำขังนะคะ ก็จะต้องคว่ำกะโหลกกะลา หรือภาชนะนั้นๆนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงค่ะ และเราจะต้องสังเกตอาการของตนเองนะคะ และอาการของผู้ป่วยติดเตียงค่ะ หากมีไข้สูงโดยฉับพลันแล้วนะคะ ปวดเมื่อยหน้าแดง หรืออาจมีผื่นแดงขึ้นบริเวณตามผิวหนังต่างๆนะคะ ตามอาการที่พี่น้องบอกไปแล้วนะคะ มีไข้สูงเฉียบพลันค่ะ หน้าแดงตาแดง มีผื่นขึ้นนะคะ มีจุดแดงๆตามผิวหนังแขนขาข้อพับค่ะ มีไข้สูง สองถึงสาม วันแล้วไม่หายนะคะ อาการไม่ดีขึ้นก็ต้องรีบไปพบแพทย์ค่ะ พี่น้องเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ฝากติดตามและแบ่งปันคลิปดีๆนี้ให้กับผู้อื่นด้วยนะคะ